ครับหลังจากที่ขุดบ่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววางแผนทำ ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อที่ดึงน้ำสูบน้ำนะครับเมื่อนี้นายช่างจากลานนิคมบันเทิงนะครับ มานำโซลาร์เซลล์มาบริการถึงที่ อ่าเป็นว่าสิลงทั้งเบิดแปดแผงเนาะ อ่าลงทั้งเบิดแปดแผ่นนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามเมืองว่า แปดแผ่นนี้ปริมาณน้ำที่ ดูดขึ้นวิดขึ้นนี่สิได้หน่อยได้หลายเท่าใดครับ นี่แหละครับเป้าหมายจะดูด ลงบ่อนี้ให้เต็มนะครับจะดูดลงบ่อนี้ให้เต็ม โดยใส่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเหลือ ถ้าบ่อนี้เหลือหรือน้ำล้น เราก็วางระบบมา ถ้าบ่อด้านบนเหลือนะครับล้นเราก็จะมีคลองไส้ไก่ ครับยาวไป ไปเรื่อยๆนะครับมีคลองไส้ไก่ยาวไปเรื่อยๆไปละจนหอดกกมะม่วงหอดน้องไปละครับ อ่าตรงที่ถมไว้นะครับเช็ดคอกงัวครับ ต้องตอนนี้ต้อง ทำน้ำให้ได้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำน้ำให้ได้ซะก่อนโดยใช้พลังงานสะอาดพลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์ครับ เป็นแผงขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ จำนวนแปดแผงนะครับที่จะลงในวันนี้แปดแผง จากร้านนิคมบันเทิงครับนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ในวันนี้ใช้เป็น ดี ดี โซล่าปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ น่าจะได้น้ำประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามลิตร ต่อนาที เครื่องสองแรงมันบ่เนี่ย
สองแรกครับหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์
เครื่องสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ดี ดีโซล่าปั๊ม จากนิคมบันเทิงครับกำลังจะเตรียมยัดลงท่อ
โซล่าเซลล์เหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้ลงไปเรียบร้อยสองท่อน ติดตั้งระบบเรียบร้อยรอเชื่อมต่อกับแผงนะครับ รอเชื่อมต่อกับแผงแล้วมาดูว่าน้ำเราจะแรงขนาดไหน ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้พลังงานสะอาดครับโซล่าเซลล์ ใช้แผงทั้งหมดแปดแผงโดยทีมงานช่างจากร้านนิคมบันเทิงครับน้ำไหลเต็มท่อนะครับท่อขนาดสองนิ้ว ใช้ปั๊มน้ำ เป็น submerse ดี ดีปั๊มนะครับ ตอนนี้ถูกใจครับน้ำไหลตลอดครับ วันนี้ไม่แดดมากนะครับ ก็ จะสูบเรื่อยๆนะครับจนเต็มบ่อ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่ก็เราจะเติมน้ำลงในพื้นที่นาที่ดินของเรานะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นโมเดลโคกหนองนาโมเดล อย่าลืมนะครับช่องมุกดาหารอีสานอินดี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ